สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ นี่ก็จะเป็นคลิปแรกของนัทนะคะ ก็ยังไงลองมาดูกันได้นะคะ หัวข้อแรกที่นัทจะวันนี้เลยก็คือ เขามีใจหรือคุณคิดไปเองนะคะ วันนี้มีไพ่ให้เพื่อนๆเลือกสองกองด้วยกันนะคะ กองที่หนึ่งทางด้านซ้ายมือและกองที่สองทางด้านขวามือนั่นเองค่ะ นัทอยากจะบอกว่าทุกคนอย่าไปซีเรียสอย่าไปคิดมากนะคะ เพราะว่า พลังงานของไพ่ทาโร่เนี่ยเป็นพลังงานที่ระยะสั้นนะคะ การตัดสินใจหรือว่าบางครั้งเนี่ย มันมี plan อะไรมาแทรก มันก็อาจจะทำให้การตัดสินใจเนี่ยเปลี่ยนไปได้นะคะ แต่ว่านะอยากให้มองว่ามันเป็น energy มากกว่า นะคะว่า energy เขาเนี่ยอาจจะมีใจแต่บางทีเนี่ยมี plan เข้ามาแทรกทำให้เขาไม่สามารถดำเนินการตาม plan ของเขาได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะพลังงานที่ดูเนี่ยก็จะเป็นพลังงานณขณะนี้นะคะ เป็นพลังงานสั้นๆ โอเคสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองแรกเรามาเริ่มกันเลยค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ วันนี้เราจะมาใช้ไพ่ไลท์เซียนะคะในการดูเป็นฉบับมินิค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวจะเห็นว่าเป็นแบบว่าใบเล็กนะคะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ขอถามว่าสำหรับเพื่อนๆกองที่หนึ่งนะคะ เขามีใจหรือคุณคิดไปเองอันดับแรกขอดูพลังงานเพื่อนๆกองที่หนึ่งก่อนค่ะว่าณตอนนี้พลังงานของเพื่อนๆกองที่หนึ่งเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ อืม <coughs> ว้าว โอเค ตอนนี้นะคะเพื่อนๆกองที่หนึ่งเนี่ย <laughs> น่าคิดว่า มีการร้องขออธิษฐานหนักมากเลยหรือเปล่า โดยเฉพาะในเรื่องของความรักนะคะ แล้วก็ คือเพื่อนๆกองนี้เนี่ย นัทขอเดาว่า อะไรหลายๆอย่างในชีวิตของเพื่อนๆเนี่ยอาจจะ มีการลงตัวแล้วอะยกเว้นในเรื่องของความรักเนี่ยแหละ ว่าเอ๊ะทำไมมันยังไม่ สำเร็จสักที ก็เลยมีการอธิษฐานร้องขอในเรื่องของความรักนะคะเป็นหลัก ซึ่งดูแล้วความรักเนี่ยจะเป็น priority หลักของเพื่อนๆในตอนนี้เลย เป็นสิ่งที่คำนึงถึงเป็นอันดับแรกๆเลยนะคะตอนนี้ แล้วก็มีการรอคอยนะคะ อยากเดินทาง อยากพบเจอกันกับเขาอีกครั้งหนึ่ง โอเค ถ้าพลังงานตรงนะคะ เรามาดูกันต่อค่ะ เขามีใจหรือคุณคิดไปเองคะ อืม อือหือ อือหือ ขอขยายไพ่ห้าถ้วยหน่อยค่ะ อืม เพื่อนๆกองที่เลือกคน เอ่อ เพื่อนๆที่เลือกกองที่หนึ่ง คุณไม่ได้คิดไปเองหรอกค่ะ <laughs> ยินดีด้วยนะคะ เขามีความรู้สึกตรงกันกับคุณนะคะ คือคุณรู้สึกยังไงกับเขา เขาก็ รู้สึกแบบนั้นล่ะค่ะ บางคนเนี่ยอาจจะมาถามถึงคนที่ ตัวเองรู้สึกดีๆด้วยนะคะ หรือบางคน อาจจะมาถามถึงคนที่ไม่ได้ชอบอะ <laughs> เขาก็ไม่ได้ชอบคุณ เออ มันก็เป็นไปได้นะ เออ ก็คือว่าคุณมีความ เขามีความรู้สึกตรงกันกับคุณ แต่นัทว่า นัทมองว่ายังไงเนี่ย สำหรับเพื่อนๆกองนี้เนี่ยอาจต้องคุณ คุณมีความรู้สึกดีกับเขานะคะ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้มีความรู้สึกดีกับเขา เอ่อ รู้สึกไม่ ไม่ได้ชอบเขาอะ แต่ว่ามาถาม เฉยๆว่าเฮ้ยคนนี้เขา เขาจีบเราหรือเปล่านะ อาจจะไม่ใช่กองของคุณนะคะ กองนี้นะคะ เพื่อนๆมีความรู้สึกดีกับเขานะคะ อ่า แต่ว่าดูแล้วเนี่ยเป็นอะไรที่มัน มันเหตุการณ์มันไม่เอื้อ เอื้ออำนวยนะคะ ในการที่จะ สานสัมพันธ์กัน หรือว่าในการที่จะ เอ่อ ดำเนินความรักไปนะคะ ตัวเขาเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ เด็กกว่านะคะ เออ เขาอาจจะ เขามีอาจจะมี energy คือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยเป็น เป็นคนที่อายุน้อยกว่านะคะ อ่า บางทีอาจจะไม่ใช่อายุก็ได้ อาจจะเป็น energy พลังงานนะคะ มีความ มีความเด็กกว่า นะคะ ความรักครั้งนี้เนี่ย มันเป็นอะไรที่ ตัวฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเองเนี่ย ซึ่งนัทมองว่าอาจจะเป็นเขานะคะ ยังมีความลังเล ยังมีความไม่มั่นใจ ยังมีความที่ จะไปซ้ายก็ไม่ได้ จะไปขวาก็ไม่ได้นะคะ ดูแล้วเขามีภาระหน้าที่อะไรบางอย่างที่ทำให้เขาขยับตัวค่อนข้างยากเลย ทีเดียวนะคะ แต่ว่าตัวเขาเองเนี่ยมองเพื่อนๆดีมากเลยนะ เขามองว่าเพื่อนๆเนี่ยเป็นคนที่เขาอยากได้มาเป็นแฟน เออ เขาดูแล้วคือเขาชื่นชมผู้หญิงคนนี้มากๆเลยนะคะ เขาเราดูแล้วเนี่ย เออ เขาที่เขายัง action ไม่ได้เนี่ย มัน มันมีภาระหน้าที่แหละค่ะ ที่ทำให้เขาขยับตัวไม่ได้นะคะ แล้วก็ยังเกิดความลังเลว่า เอ๊ะ จะไปซ้ายดีหรือขวาดีนะคะ แต่ดูแล้วเขาไม่ใช่คนที่ยอมแพ้ค่ะ อ่า หรือเพื่อนๆเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้นะคะ เพราะว่ามันมี energy ความเศร้าโศกเสียใจเกิดขึ้นนะคะ เออ แต่ว่าดูแล้วเนี่ยมันยังไม่จบค่ะ ความสัมพันธ์นี้นะคะ มีโอกาสนะคะ ไปประสบความสำเร็จไปจนถึงการแต่งงแต่งงานเลย อ่า เพื่อนๆหรือเขานะคะ จะเป็นชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ อ่า ณ ตอนนี้นะคะ อย่างที่นัทบอกว่าเขาเนี่ยขยับตัวทำอะไรได้ยากมากนะคะ คือเขามีภาระหน้าที่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆต้องเข้าใจแล้วก็ใช้ความเอ่อ strong หนักมากเลย แต่ว่าดูแล้วเนี่ยคุณก็เป็นผู้หญิงที่อาจจะมีความเอ่อดราม่านิดนึงนะ เออ มีความอ่อนไหวในอารมณ์นะคะ อืม ชาวธาตุน้ำนะคะ ความอ่อนไหวนะคะ มีนกรกฎพิจิก แต่ว่าดูแล้วเนี่ยคุณก็ แต่ว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่อาจจะดูอ่อนนอกแข็งในนะคะ ให้ถึงเวลาที่เข้มแข็งเนี่ยคุณก็เข้มแข็งได้นะ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะ ในขณะที่เขาไม่สามารถมาดูแล take care อะไรเราได้นะ ก็อยู่คนเดียวอะค่ะ ให้มัน strong ให้มันสง่างามนะคะ เพื่อรอเวลาที่เรากับเขาเนี่ยจะได้บรรจบกันสักทีนะคะ เขาเองเนี่ยก็วางแผนที่จะเข้ามาพูดคุยอ่ากับเพื่อนๆนะคะ มันเป็นไปได้นะที่เขาอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานนะคะ เพื่อนร่วมชั้นเรียน หรือว่าคนที่เคยได้อ่าคุยงานหรือทำอะไรอ่าวางแผนประชุมร่วมกันนะคะ ดูแล้วเนี่ยเร็วๆนี้เนี่ยก็มีโอกาสที่เพื่อนๆกับเขาเนี่ยจะได้มาคุยกันอีกนะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่า คือมาแล้วแต่คนนะคะ ถ้าเป็นเรื่องของคุณเนี่ยคุณก็จะทราบ อาจจะไม่ใช่เร็วๆนี้หรืออะไรยังไง แต่ว่ามันไม่จบอะเออ คุณก็จะรู้ว่ามันยังไม่จบ มันจะมีวันที่กลับมาได้มาพบเจอพูดคุยกันอีกนะคะ โอเค เดี๋ยวเรา งั้นเดี๋ยวเรามาดู action กันดีกว่านะคะว่า แล้วเร็วๆนี้เนี่ยเขาจะ take action อะไรไหม แต่ดูแล้วนะคะ ดูแล้วเนี่ย เขาค่อนข้างขยับตัวยากนิดนึงอ่ะ เออ แต่ว่าคือเหตุการณ์ทางการงานหรืออะไรเนี่ยค่ะ มันจะทำให้คุณกับเขาเนี่ยมาพบกันเอง นัดว่าแบบนั้นนะคะ อ่ะ เดี๋ยวดู เดี๋ยวมาถามไพ่กันดีกว่าว่า แล้วเร็วๆนี้เนี่ยเขาจะ action อะไรไหม อ่ะ บางคนไม่อยากรอนานเนาะ งั้นเรามาถามกันเลยว่าเร็วๆนี้เนี่ยเขาจะ action อะไรหรือเปล่า อืม อืม โอ้โห อยากเลือกกองนี้จังเลย <laughs> คือนัทจะไม่เลือกนะคะ นัทจะไม่ได้เลือกกองไหนนะ แต่ว่า <laughs> อยากเลือกกองนี้จังเลยอ่ะ เออ ขอไพ่ขยาย The Moon หน่อยค่ะ อ่า โอเค ขอโทษถ้าเกิดว่านัดวางไพ่ไม่สวยนะคะ เออ คนกองนี้นะคะ ถามหาความชัดเจน ความชัดเจนกำลังจะปรากฏกับเพื่อนๆค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ มันเป็นความตื่นรู้นะคะ ซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นจากเขานั่นแหละ เขารู้สึกว่าฉันต้องทำอะไรสักอย่างแล้วล่ะ ในเมื่อฉันอยากได้ผู้หญิงคนนี้เป็นแฟน เป็นแล้วเขาอยากได้มากกว่านั้นนะคะ อย่างที่กองที่แล้วเนี่ย energy บอกว่าอยากไปถึงขั้นแต่งงานแต่งงงแต่งงานเนาะ ตอนนี้มันไกลกว่านั้นอีกค่ะ มันไกลกว่านั้นอีก อยากสร้างครอบครัวที่มั่นคงนะคะ บางคนเนี่ยเขาอาจจะเคยพูดกับคุณแล้วนะ ว่าเขาอะมองหาการสร้างครอบครัวที่มั่นคง ตอนนี้เนี่ย concern ของเขาก็คือการการเงินนะคะ การงานการเงิน เขากำลังทำงานเก็บงาน เอ่อ เก็บเงิน เพื่อที่จะสร้างครอบครัวที่มั่นคงกับคุณนั่นเองค่ะ แต่ว่าเขาเนี่ยก็อาจจะชิลนะ เพราะว่าเขาก็อาจจะคิดว่า ก็คุณอยู่ตรงนี้แล้วไง ถูกไหม คุณก็อยู่ตรงนี้แล้ว เพราะฉะนั้นเขาก็ไปโฟกัสกับเรื่องเงินเรื่องงานนะคะ แต่ว่าคุณ คุณมี energy ของการเสียใจอะ การดราม่า เพราะฉะนั้นเขาก็รู้สึกว่า แล้วเขารับรู้ได้นะคะ แล้วเกิดความกังวลด้วย อืม บางทีนะคะ บางคนเขาอาจจะแสดงท่าทางเฉยๆ แต่ว่ารู้ไว้เลยว่าในใจเขาเนี่ย เขามีความกังวลนะคะ แล้วเขาก็รับรู้ถึง energy ที่เสียใจของคุณน่ะ มันทำให้เขาเกิดการตื่นรู้นะคะว่า อืม ฉันต้องชัดเจนแล้วล่ะ เพราะว่าคนคนนี้เนี่ยคือผู้หญิงที่ฉันมองที่อยากจะสร้างครอบครัวด้วยนะคะ เร็วๆนี้ถามว่า action เขาจะได้เกิดการพูดคุยกัน มันเป็นการพูดคุยที่ ที่ผ่านมาเนี่ยอะไรที่ไม่เคยถูกหยิบยกขึ้นมาพูดนะคะ ก็อาจจะเป็นการพูดคุยที่เคลียร์นะคะ เคลียร์อะไรที่หยุดสงสัยอะ เออ มันจะเป็นการพูดคุยที่ทำให้เกิดความชัดเจนนะคะ แล้วดูแล้วนะคะ จะเกิดการเริ่มต้นใหม่ๆนะคะ ที่จริงเนี่ยไพ่ออกมาอารมณ์นี้เนี่ย มัน มันแปลได้สองทางนะ ทางแรกมาคุยกันว่าแบบ เออ เราอาจจะไม่คลิกกัน หรือว่ามันมีอะไรที่ดูเป็นไปไม่ได้หรือเปล่า งั้นเราก็ไม่สานสัมพันธ์กันต่อดีกว่านะคะ ทางที่สองก็คือคุยแล้วสานสัมพันธ์เริ่มต้นใหม่นะคะ แต่นั้นมองว่ามันดูแล้วเป็นทางที่สองนะคะ เพราะว่าไพ่สิบเหรียญขึ้นนะคะ ดูแล้วเขาอยากมีอนาคตอยากสร้างครอบครัวที่มั่นคงกับเพื่อนๆนะคะ นัทมองว่าความชัดเจนนี้เนี่ยเป็นความชัดเจนที่ happy นะคะ มัน happy ending นะคะสำหรับทั้งสองฝ่ายนะคะ เออ มองว่าเขาจะ action ที่ทำให้เกิดการเริ่มต้นในเร็วๆนี้นะคะ แล้วเพื่อนๆจะสบายใจเลย เออ จากที่เคยแบบยังไงก็ไม่ยังไงสักทีนะคะ จะสบายใจ โอเคค่ะ มันเป็นความการพูดคุยที่มันจะ เปิดใจอะว่าเออฉันรู้สึกแบบนี้กับเธอใครที่ยังไม่เคยสารภาพรักกันนะคะ มันอาจจะมีการสารภาพรักนั้นเกิดขึ้นนะคะ ดูแล้วการพูดคุยเนี่ยจะเกิดจากตอนกลางคืนเป็นส่วนใหญ่นะคะ เออ มันเกิดจากกลางคืนเป็นส่วนใหญ่น่ะแล้วดูแล้วนะคะคุณกับเขาน่าจะ อยู่กันสองคนน่ะ อืม อย่างที่นัทบอก energy ตอนแรกว่าอาจจะมีการงานทำให้เขากับคุณมาเจอกันนะคะ แต่ว่าดูแล้วเออโอเค การงานอาจจะทำให้เขาคุณกับเขามาเจอกันจริงๆ แต่ว่า อันนั้นก็งานก็ส่วนงานนะคะ การพูดคุยกันเคลียร์เนี่ย มันจะเป็น โอกาสที่ได้อยู่กันสองคนมากกว่านะคะ โอเค สำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองนี้นะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนสุขสมหวังในความรักค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สำหรับสวัสดีค่ะเพื่อนๆที่เลือกกองที่สองนะคะวันนี้นะคะเราจะใช้ไพ่ไลท์เซียนะคะในการทำนายนะคะงั้นเรามาเริ่มดูพลังงานของเพื่อนๆในตอนนี้กันเลยดีกว่าค่ะเพื่อที่จะ confirm ว่าเป็นพลังงานของเพื่อนๆที่เลือกกองที่สองไหมนะคะ โอ้โห สาวๆกองนี้นะคะมีเสน่ห์ไม่เบา เออมีเสน่ห์ไม่เบานะคุณอาจจะเป็นคนที่มีตัวเลือกแหละ แต่ว่า ยังไม่ได้เลือกใครนะคะตัวเลือกอาจจะไม่ได้เยอะขนาดนั้นคุณคุณไม่ใช่คนที่แบบเปิดรับใครมาเยอะขนาดนั้นนะคะมันก็มีเข้ามาบ้างแหละด้วยความที่คุณอาจจะเป็นคนที่รูปร่างหน้าตาดีนะคะเป็นอ่าเป็นคนรูปร่างเอ่อรูปร่างดี ค่อนไปทางผอมหน่อยนะคะอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนก็ได้นะคะอาจจะเป็นพลังงานส่วนใหญ่ของเพื่อนที่เข้ามาดูนะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครไม่ตรงอะไรบางอย่างเนี่ยก็อย่าเก็บไปคิดมากนะคะลองดู energy รวมๆนะคะว่า คุณอาจจะมีคนเข้ามาล่ะ อืมแต่ว่า พลังงานของคุณตอนนี้เนี่ยคุณพยายาม balance หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเข้าด้วยกันนะคะ มันอาจจะมีอะไรหลายๆสิ่งที่ต้องให้เก็บมาคิดน่ะแล้วก็ความรักนี่แหละที่เป็นเรื่องที่แบบคิดไม่ตกว่าเออมันยังไงดีนะมันจะ ไปยังไงดี แต่ว่ามันจะมีคนหนึ่งอะนะคะ ที่มันโดดเด่นขึ้นมา เป็นคนที่ มีความ อาจจะเด็กกว่า เออหรือว่าถ้าเขาอายุเยอะเนี่ยเขาก็จะมีความสดใสร่าเริงนะคะเป็นพลังงานเด็กๆนะคะ เออ นะคะชีวิตของเพื่อนๆตอนนี้ก็พยายาม balance ชีวิตของตัวเองอยู่นะคะบางคนอาจจะ work life balance นะคะรู้สึกว่าชีวิตตัวเองตอนนี้อาจจะไม่ค่อยมี balance เลยก็พยายามอย่างมากที่จะ balance ชีวิตตัวเองนะคะบางคนก็ทำได้ดีนะคะแล้วก็ อยากทำอะไรก็ทำได้ทั้งที่เวลาเนี่ยไม่ค่อยมีนะคะ แล้วก็รู้สึกจะดูเฉิดฉายมีเสน่ห์เป็นพิเศษในช่วงนี้นะคะ ถ้าพลังงานตรงเราไปดูกันต่อค่ะ โอเคค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่สองนะคะ เขามีใจหรือคุณคิดไปเองนะคะ พี่ไพ่ช่วยแก้ไขนะคะ ไม่ใช่แก้ไขสิเขาเรียกว่าอะไรอะไขข้อข้องใจนะคะสำหรับเพื่อนๆกองที่สองว่าเออคนที่อยู่ในเอ่อ concern อยู่อยู่ในความคิดห้องความคิดนะคะ ของเพื่อนๆกองที่สองตอนนี้ที่เอาออกจากหัวไม่ได้เนี่ยเขามีใจหรือว่าเราคิดไปเองนะคะ เพื่อนๆที่เลือกกองที่สองนะคะ คุณเลือกหนึ่งถ้วยนะคะ แล้วไพ่หนึ่งถ้วยก็ออกมา อืม ที่จริงแทบจะไม่ต้องพูดแล้วล่ะ <laughs> ที่จริงมันก็เหมือนชัดเจนอยู่แล้วนะ เออ มาเหมือนมาถามเพื่อ confirm สัญชาติตัวเอง อืม สัญชาตญาณตัวเองเฉยๆนะคะ โอ้โห คือไม่ เออ จริงๆอ่ะ เออ จริงๆไม่ต้องถามก็ได้นะ คุณเตรียมตัวหรือยัง โอเค แล้วถามแค่นั้น นัทถามแค่นี้ว่า คุณเตรียมตัวหรือยัง คุณเตรียมตัวหรือยังคะ เขา คิดถึงคุณอยู่ด้วยนะคะ ตอนนี้ค่ะ แล้วเขาคิดถึงด้วยความ ความรักอะ เออ เขาไม่ได้คิดถึงในเรื่อง สิบแปด บวกด้วยนะ คือเขาคิดถึงในความแบบความเสน่หา ความรักอะ เออ เขาเป็นคนที่มีความรักความจริงใจให้กับเพื่อนๆมากเลยนะ แล้วเขาอาจจะเคยพูดว่าเขาอะอยากสร้างครอบครัว อยากมีลูก กับเพื่อนๆ เขามีใจแบบชัดเจนนะคะ เขาชัดเจนมาตลอด ด้วย อืม สำหรับบางคนนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่ อายุเยอะกว่า ดูเป็นผู้ใหญ่ใจดีอะ แล้วเขาชัดเจนกับคุณเสมอมานะคะว่า เขาต้องการอะไรอะ เออ เขาต้องการอยากสร้างครอบครัว มีลูกกับคุณ เขาอยาก เขาอยากมี commitment น่ะ คือเขาอยากแต่งงงแต่งงาน ถึงบอกว่าเขาชัดเจนขนาดนี้คุณมาถามถึงแฟนคุณหรือเปล่า แล้วคุณไม่มั่นใจในตัวของแฟนคุณหรือเปล่าคะ เขาไม่ได้เปลี่ยนไปเลยนะ เขา ทุกครั้งที่เขาคิดถึงคุณเนี่ย เขามี energy ที่แบบ โอ้ฉันอยากสร้างครอบครัวกับเธอ ฉัน คือเขามองคุณดีมากเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวดูเพิ่มที่จริงอ่ะมันไม่ต้องเปิดเพิ่มแล้วอะแต่ว่าโอเคเดี๋ยวดูเพิ่มหน่อยก็ได้ เขามีใจขนาดนี้แล้วอะยังไงอะคุณต้องคุณต้องมาถามอีกเหรอ The Lovers ขึ้นนะคะ เข้าใจคำว่า lovers ไหมอะคนรักอะเฮ้ยเพื่อนๆกล่องนี้นี่คือ เขารักคุณมากนะ และในขณะนี้เขาก็กำลังคิดถึงคุณอยู่ด้วย คุณกับเขารักกันนะจริงๆแล้วมันเป็นความรักที่แบบว่ามันไม่ได้ปิดบังนะคะ มันเป็นความรักที่ก็รู้กันอยู่อะนะ อย่าไปมั่น อย่าไปสงสัย อย่าไปตั้งแง่หรือไปอะไรในตัวเขาเลยนะคะ เขาเขารักและจริงจังกับคุณมาก จริงใจ จริงใจ จริงจัง อยากสร้างครอบครัว อยากพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ ถ้าตอนนี้เป็นคนคุยก็อาจจะเป็นแฟน ใครที่พัฒนาเป็นแฟนอยู่แล้วก็อาจจะเป็นสามีภรรยานะคะ โอ้โห มันดีมาก โอเค งั้นต่อไปเราไปดู action ของเขานะคะว่า เขาจะทำอะไรในเร็วๆนี้นะ เออ ดูซิว่าจะมีใครได้ <laughs> สละโสดหรือเปล่าอ่ะ เออ ดีมากนะคะ กองนี้เนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะ แนะนำให้เลือกกองอื่นนะคะ <laughs> เออ ที่จริงเราก็มีแค่สองกองหรอกวันนี้เนาะ โอเคค่ะ เขาจะ action อะไรในเร็วๆนี้คะ <laughs> The Hierophant ขึ้นอีกแล้วอ่ะเอาจริงๆฉัน คือถ้าเป็นเพื่อนสาวกันนะ ก็จะบอกว่า ฉันหมั่นไส้เธอมาก เธอก็รู้ดีอยู่แล้วทุกอย่างเธอจะมาถามฉันทำไมอ่ะ เออ เออ เอ๊ะ แต่มันมีความ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเล่าทีเดียว อ่า โอเค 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 แหม ก็นึกว่าเข้าใจแล้วล่ะว่ามาถามทำไม เข้าใจแล้วล่ะ เออ มันก็มีเนาะ ชีวิตคนเรามันก็ไม่ได้จะมีความสุขตลอดเวลา ไม่ใช่ happy ตลอดเวลานะ action ถัดไปของเขาเนี่ยมองว่าเขาอยากจะ เขาจะ เขาจะ action เพื่อพัฒนาความสัมพันธ์นั่นแหละค่ะ อืม เขาจะพัฒนาความสัมพันธ์นะ แล้วเขาก็จะลุยด้วย ลุยแบบ เออ คือเขาจะ take action นะคะ เขาไม่ได้จะอยู่นิ่งๆเฉยๆนะ เขาจะ take action เพื่อพัฒนาความสัมพันธ์นี้นะคะ มองแล้วเนี่ยคุณเป็นคู่ที่ เเหมือนเป็นเพื่อนกัน หรือว่าอาจจะเคยเป็นเพื่อนกันมาก่อน หรือว่าอยู่กันแบบเป็นเพื่อนนะคะ เพื่อนคู่คิดต่างๆ หรือว่าถ้าเกิดคุณไม่เคยเป็นเพื่อนกันมาก่อน หรือว่า ไม่ได้มีความสัมพันธ์แบบอยู่กันเป็นเพื่อนคู่คิดนะคะ คุณหวานกันมาตลอด โรแมนติกกันมาตลอดเลยอะไรนะคะ มันอาจจะเป็น ในความหมายที่ว่าคุณก็เป็นเนื้อคู่กันนั่นเองนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะรู้สึกด้วยซ้ำว่าเป็น soulmate เป็นเนื้อคู่กันนะคะ รวมๆแล้วเนี่ยก็มีความ happy ดีนะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกว่า คุณก็มีความสับสนน่ะ คุณอาจจะมีหลายๆเรื่องในชีวิตที่ต้องให้คิดตัดสินใจหรือว่า มันอาจจะมีอะไรทำให้ที่เข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่าไม่ไม่มั่นใจอะไม่มั่นใจไม่แน่ใจ อืม แต่ว่าขอให้รู้ไว้เลยว่าคุณกับเขาเนี่ยเป็นคู่กันจริงๆนะคะ เมื่อกี้ไพ่ King of Cups ขึ้นมานะ อันนี้เป็น Queen of Cups นะคะ คุณกับเขาเป็นคู่กันนะคะ แล้วเขาก็อยากได้คุณเป็นศรีภรรยามากๆเลยด้วย เขามองว่าคุณเนี่ยเป็นเป็นคนจริงจังเอ่อเขาจริงจังจริงใจกับคุณนะคะ มองว่าคุณเนี่ยแหละ คือคนที่เขาจะจริงจังด้วยและพัฒนาความสัมพันธ์ด้วยนะ อืม เขาอาจจะเป็นคนต่างชาตินะคะ หรือคุณกับเขาอาจจะไม่ใช่คนชาติเดียวกัน หรือว่าการเจอกันเนี่ยมันอาจจะต้องเดินทางนะคะ อ่า ดูแล้วเนี่ยอะไรที่มันเคยไม่ไม่ชัดเจนต้องคิดต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะถูก เอ่อทิ้งไว้ข้างหลัง ความเครียดความอะไรที่มันเคยแบบเป็นปัญหานะคะ คือเขาเนี่ยจะเป็นคนทำให้มันหมดไปนะ อืม เขาจะจับมือคุณนะคะ แล้วก็พากัน ไปในที่ที่ดีกว่า สถานะที่ดีกว่า นะคะแล้วทุกครั้งเนี่ย แล้วมันจะเกิดความ happy ending นะคะ ในความสัมพันธ์นี้ คือเขาเนี่ยจะเขาคิดแหละว่าจะพาคุณนะคะ move on ไปสู่ ความสัมพันธ์หรือสถานะที่มันดีกว่าเก่า อืม เขาไม่เคยคิดที่จะเอาตัวเอง ไปในที่ที่ดีกว่าคนเดียวนะคะ เขามีคุณอยู่ในนั้นเสมอ plan ของเขามีคุณอยู่ในนั้นเสมอนะคะ ถ้า จะพาคุณลงเรือไป เริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยกัน เออ อันนี้พูดในแบบว่าแบบเปรียบเปรยนะ ในเรือนั้นมันมีคุณเสมอ เขาไม่เคยคิดที่จะพายเรือไปคนเดียวนะคะ เขาจะให้คุณนั่ง แล้วเขาก็จะพาย เขาก็ยืนพาย พาคุณไปในที่ที่ดีกว่านะคะ ซึ่งมันจะมีวันของเราแน่นอน อนาคตเขามีคุณเสมอค่ะ อืม เพราะฉะนั้นดูแล้วนะคะ action ก็คือนั่นแหละ เขาจะเอา action เพื่อที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนะคะ ตือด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 ือ โอ้ไม่ใช่นี่ ตือดือดือดืออันนั้นมัน Happy Birthday จะร้องเพลงแต่งงานไม่ใช่อะไร ขอขอแสดงความยินดีด้วยได้ไหม คือมองแล้วเพื่อนๆกองนี้เนี่ยไม่ใช่คนที่แบบอาจจะอ่าอาจจะมีส่วนที่เป็นคนคุยแล้วพัฒนาเป็นเป็นแฟนนะคะ หรือว่า แต่คือ ส่วนใหญ่อะเอางี้ คุณเป็นแฟนที่กำลังจะได้พัฒนา อยากให้เซอร์ไพรส์อะไม่พูดได้ไหม นั่นแหละเออแฟนกันน่ะคราวคราวต่อไปอะเขาทำอะไรอะเออที่จะเป็นสามีภรรยากันอะ <laughs> อืม ดูแล้วเขาจะนำสิ่งสิ่งนั้นมาให้คุณนะคะ เออ เขากำลังควบม้ามาละ เออ เขาจะเอาสิ่งสิ่งนั้นมาให้คุณแล้วนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวถามให้หน่อยดีกว่า เพราะว่าดูแล้วเนี่ยสาวสวยกลุ่มนี้นะคะ เออ หรือหรือถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณอาจจะเป็นหนุ่มหล่อกลุ่มนี้เนี่ย คุณก็มีเอ่อ choice สองสามคนอยู่นะ เดี๋ยวดูซิว่าเขาเป็นคนลักษณะแบบไหนนะคะ คนคนนี้เนี่ยเป็นคนที่ลักษณะแบบไหนเอ่ย เอ่อ เดี๋ยวขอใช้ไพ่อีกอีกสำรับดูแล้วกัน เขาเป็นคนลักษณะกองนี้นี่แถมให้เลยนะ เออ เพราะว่าเห็นคุณมีชงมี choice นะคะ เขาเป็นคนลักษณะแบบไหน โอ้โห มีเสน่ห์ เขาเป็นคนที่มีอ่ะถ้าคุณมี choice นะ มันจะมีคนหนึ่งที่มีเสน่ห์แล้วแบบทำอะไรก็ได้อะความสามารถหลากหลายอะ งานอาร์ตก็ได้ เป็นคนหัววิทยาศาสตร์ก็ได้ วิชาการก็ได้ คือบางคนเนี่ยอาจจะเป็นเหมือนกับ มีหน้าที่การงานที่ดี แต่พอออกมาจากออฟฟิศปุ๊บเนี่ย โอ้โห เป็น artist เลย เล่นดนตรีก็ได้ ทำนู่นทำนี่ก็ได้นะคะ เขาเป็นคนเก่ง และความเก่งของเขาเนี่ย มันทำให้เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์มากนะคะ อ่ะ มีเขามีความ เขามีความ เอ่อ เขามีความเป็นเด็กในตัวเองอะเออ จริง เขาเป็นความ แล้วก็มีความเป็นคนที่แบบว่ามีความตั้งใจอยากทำอะไรก็ทำให้อ่าสำเร็จนะคะ อาจจะเป็นคนไกลค่ะ อย่างที่บอกว่าอาจจะเป็นคนต่างชาติหรือว่า เวลาเดิน เวลาเจอกันเนี่ยต้องเดินทางมาหากันนะคะ เป็นคนที่ เอ่อ ค่อนข้างที่จะ มีโลกส่วนตัวสูงนะคะ หรือว่าเวลาที่ทำอะไรเนี่ย อาจจะต้องใช้ความคิดนะคะ มองแล้วอุปสรรคของเพื่อนๆเนี่ยก็อาจจะเป็นเกี่ยวกับการที่เขามีโลกส่วนตัว แล้วก็บางทีอาจจะหายไปนะคะ แต่ว่าเขาไม่ได้มีคนอื่นนะ เขาหายไป เขาบอกว่าเขาหายไปทำอะไร เขาก็ไปทำอย่างนั้นแหละ นะคะ เอ่อ แค่ภาระหน้าที่ส่วนตัวเราก็ต้องแบ่งเวลามาให้เพื่อนๆเนี่ยเขาก็ไม่มีเวลาที่จะไปทำอะไรแล้วเนาะโอเคค่ะ ดูเป็นพลังงานที่ดีนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณเรื่องมันใกล้เคียงกับของเรื่องของคุณนะคะ ก็อยากให้รับพลังงานนี้ไปเลยนะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆกองที่สองมากๆเลยนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆกองที่สองนะคะ สุขสมหวังนะคะในความรักค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ